สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจากแจ้ Second Hand ครับผม วันนี้นะครับผมมีสินค้ามา แนะนำเพื่อนๆนะครับเป็น nexus 5X ครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นสินค้ามือสองครับผม นี่ครับ สภาพสวยนะครับ จอจะน่าจะอยู่ที่ 5.5 นิ้วได้นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้นะครับ เปิดตัว ปี 2015 นะครับผม นี่ฮะ ตอนนั้นราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ เกือบ 20,000 กว่านะครับ 21,000 ได้นะครับ ปี 2015 นะครับผม ตอนนี้นะครับ ปี 2022 นะครับ นะฮะ ก็ ตอนนี้มือสองก็หลักพันครับ นะครับ โทรศัพท์รถนี่ ราคาเปิดตัวแพงครับผม นานๆก็ ราคาเสื่อมไปตามสภาพนะครับผม ตัวนี้นะครับมีสแกนนิ้วด้วยนะครับผม เมื่อก่อนเปิดตัวมานี่กล้องถือว่าสวยมากเลยนะครับ ชัด ชัดแบบชัดชัดชัดเวอร์เวอร์เลยครับเมื่อก่อน กล้องก็ถือว่า ชัดในระดับหนึ่งนะครับผม ตัวนี้นะครับ แรมน่าจะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แรม2มั้งฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน รุ่นย้อนยุค รอมเนี่ย น่าจะอยู่ที่ประมาณ นี่ครับที่เก็บ30 กิก เข้าไปดูระบบเลยว่ะ นี่ 5x Android 8.1 ROM 30 แรมน่าจะ2 กิกนะครับผม ลองฟังเสียง YouTube หน่อย เป็นไง โอ้โห กว่าจะเข้ามาได้ นะครับ ก็ ช้านิดนึง แต่ซื้อสำรองได้นะครับตัวนี้ เอาไว้สำรองได้ เสียงก็ดังระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับ ราคาหลักพัน นะครับ มือสองที่ร้านเข้ามาดูได้ครับ ร้านแจ้ Second Hand ครับผม มือถือถูกๆครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ